สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม
วิโก้งาน
Ducks เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับที่ Kardkaikaew
ได้เวลาขยี้ take หลายๆ take ได้เหี้ยเปิดคลิปอะ
ต้องปิดยังไงในยังเนี่ย
เอ็กโค
มันไมโครเฮ้ย
โอ้ยกอดสะท้อน
โอ้ยกอดสะท้อน
มึงปิดอันนี้ปิด
สะท้อนสะท้อนเพื่อใครอะลองดูไอ้สีเหลือง
ไอ้เก้าไอ้เก้า
ปิดหูฟังปิดหูฟังด้วย
เออปิดหูฟัง
เออนี่ไง
เออมันต้องจังสั้นสิ
จบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลย
เออเออวิน
เอ้ยรีบ
เริ่มเลยหรือเปล่านั้น
เออเริ่มดิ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 
เริ่มไม่ได้ถ้าทุกคนไม่
เริ่มเลย
โอเคมา
ก็กดกันสิ
กดกันเลย
เอาเนี่ยคลิกกดอี
อ้าว
มึงยังไงเนี่ย
ตาตาโตฮัลโหล
ลิงคือสตาร์โตเร็ว
มึงกด ready อ่ะเก้าเออ
เฮียสแปมแม่ง
เพียงแค่เท่านี้
ปรับ
เอาแม่งเลยเล่นแม่ง
ปราบเลยปะล่ะ มาเริ่มกันแล้ว เฮ้ย ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม้เสียบเอ้ามันจะโดนไม้เสียบ เออเราเป็นเป็ดดีกว่า เป็ดถูกเผาเป็ดถูกเผามันจะโดนไม้เสียบเอ้ยมันจะโดนไม้เสียบ
ว่าไงเพื่อนเลิฟ
อ้าวว่าไงวะวีโก้ได้ยินกูชัดปะวะ
อะเฮ้ยกูอยู่ตรงไหนวะ
ก็มึงได้ยินกูกันนะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
อ๋อเออกูนึกว่าได้ยินเฮีย เป็ดกาบกาบปลาแสนเข็น นกกระโดดโลดเต้นและเป็ดว่ายน้ำ โอ้ ว้าว เวท โก้ ไอโก้
อันนี้กูไอ้สัตว์ไม่ใช่กู
อ๋อเหรอเหรอโทษโทษโทษ
คนที่จะตั้งชื่อด่าตัวเอง
เออลืมเลยเดี๋ยวร้องเพลงเปล่า เป็ดกาบกาบน้ำอยู่ในคลองกระโดดกัดคอ เออ เดี๋ยวอยู่ไหน เดี๋ยว ดาดาเดียวโอ้นี่ไงเจอแล้ว เป็ดกาบกาบ น้ำอยู่ในคลอง ดำเนิน quest กันเถอะครับทุกคน เป็ดกาบกาบ น้ำอยู่ในคลอง นาฬิกาทองไม่เคยหาใคร หลงทางแล้วเจอละโอ้
ไงเพื่อนเลิฟ
โอ้ยหำใหญ่น่าหำใหญ่มากเลยวะ
ผมชื่อแฮมยายนะผมชื่อแฮม
โอ้ยแฮมใหญ่ยังไงเหรอ
เอ้ยแฮมยาย ไม่หักคอใช่ไหม
อ๋อไม่หัก
ไม่หักคอ
ปะ เดี๋ยวขอดู quest แป๊บนึง อะไร ดับไฟ
ดู quest หรือมึงไปดับไฟ
ไม่กูดู quest โก้ดับตรงไหน เอ้า ไม่ใช่โก้หายเจอละ ฮัลโหลโอ้ยไฟไหม้
นี่ไง
ดับไงอะดับไงอ๋อนี่
ดับแล้วกูดับให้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 แล้ว
สวย
มันมีห้องไอ้เหี้ย
อยู่ไหนอยู่ไหนเดินแล้วเดินแล้ว อยู่ไหนวะห้องนี้เปล่าไม่ใช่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  อยู่ไหนวะ เฮ้ยมันอยู่สายล่างทางไหนอะ ทางนี้ป่ะ โอเค
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
อะไร อะไร
มึงไม่แก่เดี๋ยว
อ้าว อ้าวนกพิราบอ้าว เอาผลน้ำเมืองหมดแล้วอ่ะ อ้าว
นกพิราบมันคืออะไรวะอาชีพไปเก่า
หาเวลาพ่น
เชื้อให้
พ่นเชื้อ กูยังไม่ได้ฆ่าใครเลยไอ้
กูยังไม่ได้ฆ่าใครเลย
เออเจเราบริสุทธิ์เกินไปจนไม่ฆ่าใครอ่ะ
กูไม่ใช่ฆาตกรแต่กูมุดท่อได้เพราะกูเป็นช่างแอร์ในตำนาน
ช่างเอในตำนาน
ไอ้สัสแต่เดียวไม่ดับไฟไอ้เหี้ย
ก็ต่อชิวๆเลยก็ต่อชิวๆเลย
กูไม่รู้ไงว่ามันทำยังไงคือกูมาถึงแล้วกูยังงงๆอยู่
เรามาต่อเกม2นะแล้วก็เป็นอีกแล้วอ่ะ กระจกในคลอง เอ้ย เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสีขาสีตีนเดินมามันทำหน้าหยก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 มันทำหน้าหยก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 นี่มันกล้อง
วันอย่าเพื่อนอย่าเพื่อน
ก็ฆ่าทิ้งเลยเดี๋ยวก็ฆ่าทิ้งเลย ไฟไหม้อีกแล้ว ตรงนี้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 
ไอวันนะไอวัน
มันซ่อมไงอ่ะ เปิดเปิดปิดเปิด
มึงซ่อมไว้มึงซ่อมไว้กูจะไม่เข้าไปหามึงเด็ดขาด
แป๊บนึงแป๊บนึงขอซ่อมก่อน ซ่อมยากอ่ะเอ้ยอัจฉริยะเขาซ่อมไฟกันไอ้หนู เฮ้ยไอ้โก้มุดท่อเหรอ เฮ้ย
ไอ้ที่นี่เป็น
ไอ้เหี้ยนี่โชว์มุดท่อมึงออกมาดิโก้มึงอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหล
กล้วยที่นี่เป็นกล้วยที่นี่เป็นไอ้สัตว์มันจะหลอกว่ามันเป็นช่างไฟไว้แต่จริงมันไม่ใช่
ผมมีภารกิจอันใหญ่ยิ่ง ที่ผมต้องทำ
มึงพ่นเชื้อกูวะเนี่ย
ไม่ได้พ่น
ไม่น่าเชื่อถือเลยเหี้ยอย่าใกล้กู อย่าไอ้ก้อน
มัน
มึงจะฆ่ากูใช่ไหม ไอ้เจ๊
เดี๋ยวเมื่อกี้อะไร
อะไร
ที่เสียงอะไร
เดี๋ยวหัวเราะกูนะ
เป็นอีกไหมเนี่ย
เ
โอเค
ซาสปี
อันแน
ปุ๊บ่ซา
ไอ้วัน
กองตาย
สปี
กูรู้มึงอยู่กูรู้มึงอยู่กับไอ้ก้อง
เจอห้องไหนเจอห้องไหน
กูรู้ไอ้สัตว์มึงอยู่กับ
เจอ
กูอยู่กับไอ้เจมึงอย่ามั่ว
ไม่ไม่มึงตะวัน
ตะกี้กูเห็นมึงอยู่กับกล้อง
ตะวันเมื่อกี้มึงกำลังเข้ามาห้องกู
มึงไม่เนียนเหรอ
เมื่อกี้มึงกำลังเข้ามาห้องกูตะวัน
ตะกี้กูเห็นมึงอยู่กับกล้องไอ้เหี้ยกูรู้ไอ้สัตว์กูไม่มาอยู่
เอาแล้วไอ้วัน
เฮ้ยแต่โก้มันโดดท่อนะ
เอาแล้ว
อะไรกูเป็นช่างแอร์
เอาไอ้เหี้ยโบยดักเอไปแล้วจังหวะนี้
กูยังโดดไม่ได้เลย
เฮ้ยมันอาจจะเป็นฆาตกรก็ได้นะเว้ยมันโดด
เมื่อกี้ไม่ฟังกูฟังกูฟังกู ฟังกูฟังกูเมื่อกี้กูขัดลูกสนุกอยู่
อ่าฟัง
แล้วไอ้ตะวันเดินเข้ามาโลกๆตะวันเดินเข้ามาโลก
เออกูขัดอยู่
ไม่มึงรู้ได้ไงกูเป็นโรคเจมึงอย่ามั่ว
ๆแล้วก็มีคนประกาศว่ากล้องตาย
ผมมีหลายเสียง
มึงอย่ามั่วนะ
เฮ้ยมึงแน่ใจเหรอ
ไม่ อยู่กับกูตะวันมึงเดินเข้ามาเมื่อกี้เลย
ตอนแรกนะเว้ย ไอ้กล้องอ่ะอยู่กับไอ้วันเว้ย
เชื่อกูไหมล่ะ เชื่อกูไหม
กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อ
เพราะว่าตอนนั้นน่ะกูเป็นเกือบไม่ ตะกี้ไอ้กล้องอยู่กับไอ้วัน
ไม่เดียวเดียวเดียวมึงเชื่อกูไหมว่ากูอยู่ไก่เดียว
ใช่กูล่าสุดกูอยู่กับเจแล้วกูไม่เห็นใครเลย
ตะกี้กูเห็นไอ้วันอยู่กับไอ้กล้องเว้ยแล้วทำไมกล้องแตกวะ
ไอ้วันเป็นไอ้วันเป็นมึงเชื่อกูไอ้วันไอ้วัน
ไม่ไอ้กล้องมันเป็นตำรวจแล้วมันกดฆ่ากูแล้วกูเป็นคนไง
กูไม่รู้เว้ย
ไม่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเกมนี้ไม่มีเกมนี้
เมื่อกี้
กูเอามาไอ้
ไม่มี
เหมือน
ควายมึงอย่าเอ๋อนะ
เกมนี้ไม่มี ไอ้เหี้ย
มันกดโหวตไงอะ
กดโหวตคือกด
ตัว
มึงกดไปที่คนที่มึงจะโหวตอ่ะมึงคลิกไปเลย
ที่ตัวใครตัวนั้น ใช่ ใครกดโหวตกูกับไอ้เจคน
ไว้ใจมึงไงวัน
อย่าแต่กูไว้ใจ
นั้น
ตะวันเป็น
ตัวเองว่ะ
โชคดีไหมมัน
ตะวันเป็น
เหี้ยแต่ไว้ยังไง ไม่เนอะ
<laughs> สมน้ำหน้าไอ้วานไอ้สัส
ไอ้กล้องกูนี่เนียนระดับโลกเลยนะ
โหพี่หลายเสียง
อะไร อะไร มึงเป็นชั่วไอ้เหี้ยกูไม่น่าเชื่อใจมึง
เหี้ย ไอเดียวแม่งไม่ช่วยกูเลยอ่ะไอเดียวไม่ช่วยกูเลยอ่ะ
อาชีพโดโดมันคืออะไรวะวัน ไม่ถ้าช่วยมันจะยิ่งน่าสงสัยไง อาชีพโดโดมันคืออะไรวะวันไอโดโดอะ
ต้องโดนโหวตแพ้แล้วก็จะเอ้ยใครตะโกนเลยวะ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้วัน
อ้าวอ้าวก้มไปหวันแล้วเหรอ
กูมาหวันอ่ะกูมาหาว่ามึงแล้วว่ะ
มึงโดนสารเตี้ยค่ะเหรอกู
เออกูรู้สัตว์เตี้ยข้าว่ะ
ไอ้เหี้ยนะดูศพมันดิดูดิ
เฮ้ยเอ้ย
โอ้ยเหี้ยศพของไอ้ไก่
อาร์ตี้นี่ใครอะจันเจเหรอจันเจเหรอ
ไอ้เหี้ยอำมหิตชิบหายเลยเฮ้ย
ไอเดียแม่งนั่งกดไม่ดูศพเลยเหี้ย กูว่ามันเห็นศพง่ายไป
เอาเอาเอา เอา
เรื่องไอ้เก่า
เดี๋ยวรอบหน้ากวนนั้นดีกว่า
อ่ะ
ตะกี้นะฮะคือที่ไอโก้ตายเว้ยเพราะว่ากูเป็นสารเตี้ยเว้ยแล้วกู
รอบหน้าเดี๋ยวกูปรับให้มองไม่เห็นเลย
ใช่เหรอ
ไปไข่โก้แม่งในคิวหนึ่ง สรุปนะฮะคนที่เป็นคือไอเดียวนะฮะเพราะว่ากูเป็นสารเตี้ย
อ่ะ อ่ะ อย่างนั้นนะกูเป็นเลยนะ
กูเป็นสารเตี้ย
อ้าว
ถ้าไม่เชื่อมึงรอดูตอนเล่นเกมได้เลย
ใช่เหรอไอเดียวเป็นเหรอ
ตอนจบเกมอ่ะกูเป็นสารเตี้ย
โอเคกูเชื่อเก้ากูเชื่อเก้า
โอเคครับขอบคุณที่เชื่อใจผม
ไอ้เจมึงไม่เชื่อกูเหรอ
กับผมคือ
ไม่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 
นายกเก้า
แล้ว
เป็น
ไม่เพราะกู
ตอนแรกยังเชื่อกูอยู่เลยฮัลโหล
ผู้พิทักษ์บัญชา
กูก็ไม่ได้ทำอะไรมึงเปล่า
ไม่ มึง
เฮ้ยแล้วใคร
เชื่อใจกูไว้เดียว
เฮ้ย ตะกี้นะเว้ยไอเดียวตะกี้ไอเจมแม่งมากับกูเลยมาแก้ไฟเวเดียวเดียวคุณมีไหน
รู้กลืนนะ ใช่ มาแก้ไฟ
คุณไปอยู่ไหน
มาแก้ไฟ
กูไม่ได้ฆ่ามันนะกูไม่ได้ฆ่าไอ้โก
อยู่ ไม่ เพราะกูอยู่ใกล้ห้องแก้ไฟ
กูบอกอยู่ว่ากูเป็นสารเตี้ยกูเลยฆ่าไอโก้แม่งไงไอโก้แม่งดูน่าสงสัยดีสรุปไอโก้ไม่ได้เป็น
เพราะฉะนั้นเดียวเป็นเดียวมาซื้อใจกู
เฮ้ย ใช่ครับ
อะไรกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเกมนี้กูยังไม่ได้ทำอะไร
เราจะทำการโหวต
กูไม่รู้
เลย
โหวตไม่
เป็นมึงเป็นกูรู้ว่ามึงเป็น
ใครที่โหวต for self นะคนนั้นเป็นผมไม่ได้โหวตเดียวผมโหวต เฮ้ยผมไม่ได้โหวต สาธารณะ สรุป
สวย
นะ
ไอ้วันมึงมันชั่วไอ้สัตว์
เฮ้ย
นะไอ้ที่ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
กูไม่เคยเชื่อนะ
บอกแล้ว
เจอมึงที่ไหนกูฆ่ามึงแน่ วัน เชื่อใจมึงได้ไหม
กูอยากโดนฆ่าไว้ก่อน แต่กูฆ่าใครไม่ได้นะกูรู้แค่นั้นนะ
เฮ้ย
พี่ชัยวานผมรู้ว่าคุณ
กล้องใน quest นี้ทำไง
เออเอาปลั๊กเสียบเอาปลั๊กเสียบ
อืม เสร็จละเสร็จละ
ได้ยัง
ได้ละ
ตามกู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 
เฮ้ยแน่นอน
จะปกป้องมึงเองไว้วัน
เฮ้ยกล้อง เห็นไข่ดาวได้ไหม
นะกดอ๋ออันนี้
อยากกินไข่ดาว
ทางนะ
เฮ้ยกูไม่ได้อยู่แถวนี้วะก่อน
เก็บปลั๊กเหมือนกัน มึงไปทำ quest มึงเลยมาเดี๋ยวกูตามไปกูเอง
เดี๋ยวกูหลงทางดูแมปแป๊บนึง อ๋อนี่ไงขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
สวัสดีครับพี่น้อง
ฮะ แล้วก็
ไฟเก้าดูน่าสงสัย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรง นี้
อ๋อมีวิธีอ๋อกูมี
ปลูกต้นไม้
quest ตรงเนี้ยกูมี quest
อ่ะเอาพอดีเลย เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ
กับผมผู้ต้องสงสัยหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้กาวฆ่าไอ้กาวฆ่า
คนที่ผมได้เดิน
เจ๊ไหน
ไม่รู้กูโหวตไอ้กาวละ
ผ่านมา
เอาแล้วไอ้เหี้ยไอ้
คือไม่ครับผมเป็นร่าง
เจ๊ไหน
ก้าวไม่มึง
ทรงผม
เจ๊
นั่งใส่ได้สัตว์
มี
กูอาจารย์เจ
เรียกว่าอาถรรพ์คำสรุปคือไอโก้เป็นคนฆ่านะเนื่องจากว่าไอโก้เดินผ่านผมไปแล้วผมเดินไปตรงนู้น
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ไม่กูโหวตมึงก่อนเลยหลักฐานไม่พอ
อันนี้คือกูโดนผ่านแล้วคือไม่คือเป็นเลยเหรอ
ไม่ พวกมึงไม่เป็นคู่กันแน่นอนงั้นกูไม่โหวตอย่าโอ้ยเสื
กู กลัวนี่ไอ้วันนะเว้ยกูไอ้วันอยู่กับกู
อ
ว่าไงเนี่ย
เอาง่ายวันอยู่กับมึงไอ้ก้าว
ไอ้เหี้ย
อืม
กูอยู่กับจานเจตลอด
แต่กู ตะกี้กูผ่าน
ไม่แต่วัน
เจ๊
ไอโก้ไปแล้วกูไม่มีศพไอ้สัสกูเป็นร่างทรงกูอันนี้ไม่ได้
ผ่านกูบ่อย เฮ้ย กูไอ้โก้กูไอ้โก้ปุ๊บเดี๋ยวกูกับจารย์เจตาม
เฮ้ยอยู่ด้วยกันแปลว่าฆาตกรด้วยกันไง
โอเค ผมเป็นร่างทรงผมบอกว่าผมเป็นร่างทรงไม่เชื่อผมได้ดิ มึงนี่ว่ากูเหลี่ยวขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยมึงพูดมากว่ะเดี๋ยวกูกดโหวตทิ้งแม่งเลย
เออขอโทษ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อ่าสัตว์ไอ้เหี้ย
มึงใจเย็นก่อนวัน
ถ้าบอกกูแล้วกูไม่ได้เป็นเอาไอ้ก้าวต่อนะ
ไม่มันไม่รู้
เฮ้ยแต่กูอยาก
เราสานต่อนะ
ว่าเป็นไม่เป็นนะ
แน่นอนมันดูไม่ได้อะพี่
เราสานต่อนะ
กูละกูละกูละ
เอาสารต่อ ไอ้โก้
เอากูข้ามเลยอะ
เจอกันไว้โก้
โปรดเจอกัน
เจอกันไว้โก้
โก้ถ้ามึงไม่ได้เป็นเดี๋ยวกูสารต่อเอง
เฮ้ยเจเดี๋ยวเดินมาใกล้ๆกูนะเดี๋ยวกูจะเอาปืนยิงหัวมึงเลย
เฮ้ยจะไปดีวะ
แตกไปแล้วหนึ่ง
กูเป็นสารเตี้ยกูเลยเดี๋ยวกูจะยิงหัวมึงยันเจ
ไม่เป็นที่ต้องการอีกต่อไป ตอนนี้เราเกิดมา เฮ้ยกล้อง
วัน ตามกูมาก่อน
ได้
กูดาว17 วิ
กูตามมึงเสมอ
เราเวสแบบ อะไรวะ อ๋อลากเส้น
ของกูอยู่ขวาล่าง
ไม่จันเจอยู่ไหน หาจันเจ
เออไฟดับ
อุ้ย วันเราอยู่ด้วยกันไว้วัน
ไอ้เหี้ยฆาตกรอีกคนไอ้เจแน่นอน กูว่าไอ้เจไม่ก็ไอ้ก้าวสักคน
จันเจ
อย่านะอย่าฆ่าฉัน อย่าไม่รู้ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์จานเจกูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยกูเดินมากับกล้องชิวๆเลย
ฮัลโหลสรุปมา
ตะวัน ไม่นะตะวันเพื่อนเลิฟ
ไม่นะ
ไอ้เหี้ยใครนี่ต้องทำร้ายว่ะแกโก้
ไม่เหลือ กับผมรู้แล้วว่าใครเป็น
ไอเจ
แน่นอน
มึงมาชั่ว
ไอ้เจ
มึงกล้าฆ่าเพื่อนตัวเองได้ยังไง
มึงชั่ว
ใครเพื่อนกูไม่มีนะ
มึงก็ชั่ว
มึงชั่วไปกูจะฆ่าเจไอ้เหี้ยกูกำลังทิ้งขยะอยู่เลยอ่ะ
มึงจะต้องโดนประหารหัว
รู้นะ
ไปนำเครื่องประหารหัวสุนัขมาเดี๋ยวนี้
<laughs>
ไม่นะ
หัวเป็ดไอ้สัตว์
อะไรมัน
เอากิโยตินมา
โอเคสิ
เหี้ย
อยู่ก็ถีบแม่งลงยานอวกาศ
เป็นสปาร์ต้าไหม
ถ้าเกิดไอ้ก้อมเป็นเหวอนะบอกเลย
จะไปเป็นได้ไง
ไม่เป็น ก้าวเป็นหรือเปล่าเนี่ยก้าวเป็นเบิร์นะ
เฮ้ยผมไม่ได้เป็นผมบอกตั้งแต่เว็บหนึ่งแล้วว่าผมเป็นร่างทรง
เออ ไปไม่ได้นะเจมึงตายซะ
เดี๋ยวบอกเป็นร่างทรงบอกเป็นร่างทรงแต่ทำไมกูก็เป็นร่างทรงอ่ะ
เออกูเป็นสารเตี้ยไอ้สัตว์
ร่างทรงเป็นสองคนไม่ได้ผมเป็นร่างทรง
กูรอยิงไง กูกลัวยาเจก่อนเลยไอ้เหี้ย
ผมเป็นร่างทรง ผมบวชจานเจ บวชภายใน3 วิ
กูเชื่อใจไว้เพราะ
โหลเจ
ไอ้ตะวันมันวิ่งนำหน้ากูไปปุ๊บมันตายเลยเว้ย
เจ คุณมีอะไรจะสารภาพไหม
ไม่มีหรอกตายแล้วไอ้เหี้ยบวตัวเอง
กูไม่ได้อยู่
โหวต himself ไม่ดีนะเจเจโหวต himself ไม่ดีนะเจบอกเลย
ตายไปซะ
เย้ชัยชนะ ว้า
ไม่นะตะวัน
กูโคตรชอบ
ว
ปกป้องนายไม่ได้
เรื่องนี้ ไอ้เหี้ย กูปิดไฟเมื่อกี้ไอ้วันได้บอกยานะ
ไอ้ ไอ้ยี่โก้ ไอ้ยี่โก้เปิดมาแม่งเดินไปฆ่าไอ้เดียวเลยสัส
ไอ้ยังก็เห็นไอเดียอยู่คนเดียวแล้วมียาเจอยู่ด้วยไงไอ้จะเล่นแม่งไอ้สัตว์
เหี้ยให้เงินเดือนน้อยเลยฆ่าเขาเหรอไอ้เหี้ยโคตรชั่วเลย
ก็ผมเป็น